ใช่ใช่
72 พรรษามหาราชาบารมีปกกลา ดองนา พระองค์เอ๋ยองค์จอมราชัน เพลงพื้นบ้านอีสานใต้นบน้อมไหว พระภูมิบาลท่านพระผู้ทรงธรรมให้พระไทยช่ำบุราชื่น พี่น้องชาวไทยในทุกเขตขอพรวิเศษขึ้นทุกคำมหากษัตริย์ชาติสยามเกษมสันทุกวันทุกคืน สั้นทุกวันทุกคืนทุกเขตทุกขันและถวยเทพที่มีทุกบาน
ใช่ใช่
ทุกงาคุม สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ตั้งใจ ประสานตนถ่ายทอดวิชาสู่เยาวชนเพลงครับขานสืบสานต่อ รักษาวัฒนธรรมคือรักษาชาติดำริจอมปราดลูกภูมิใจโพศิลปินหญิงชายมาถวายพระพรด้วยหัวใจ ภูมิ
โอ้ โอ้ หกรอบพระชนพรรษาราชา72ทั่วถิ่นแผ่นดินทอง และนาพระองค์เอ๋ยไม่ใช่แค่ทรงกระซิบเสียง จากกิจกรรมงามประเทศทุกพื้นที่เขตเด่นประเทืองอีสานใต้หลายภูมิปัญญาร่วมนำพาหลายสิบสิน แต่งทำนองคล่องถนัดภูมิชาติปราทนงรองรำนำส่งถึงจอมพระราธานินพระราธานินท่านอุ้มชูธนุถนอมประชาไทยใจพร้อม พัฒ นากระทรวงประสานส่งซ้ำวัฒนธรรม กรมส่งเสริมอีสานใต้ได้ต่อเติมสืบดำรงส่งเสียง ร่วมไม้ร่วมมือจับกันมันทั้งการบ้านการเมืองได้บอกเล่าข้อมูลตั้งแต่พ่อแม่ สืบทอดกัน มา
ได้ถือกำเนิดในบ้านเกิดเมืองนอนมีแต่คน เอื้ออาทร และนาพี่น้องนา เอ้ยยิ่งกลัวเมืองไหน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเป็นรักที่ บริสุทธิ์มีเจ้าเมืองอุดเจ้าเมืองนุนนะ ถ้าจะคอยดอยราคาเสื่อมค่ามิราคินไม่รู้บุญคุณแผ่นดินก็เป็นคนเนรคุณคนเนรคุณมุกมุนอุราข้างเลอะเลือนเหมือนเป็นดัง คนอุราคือ สายเลือดไทยต้องรักไทย อยู่ภาคไหน ต้องรักถิ่นโอบอุ้มภูมิแผ่นดินสวามิภักดิ์รักเท ทำเหมือนช่างถิ่นแผ่นดินนายไม่นานคงไร แผ่นดินแน่คนคงประนามเป็นอมนุษย์ นักแผ่นดิน
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติดอกนาพระองค์เอ่ยให้สุขเกษม ประชาราษฎร์ขาดตกพระองค์ยกมาเติมเต็มราษฎรอยู่กินดีมีดำริกะสอนกะสั่ง มหากษัตริย์ราชวงศ์สูงส่งชัชวาลปรีเปรมเกษมสำราญในปรางมาตราชวัง มาตราชวังถึงมีเหตุวุ่นวายท่านไม่ให้ประชาวาย ประชา วัน ผู้ทรงศีลบิณฑบาตคู่ชาติสถาบันเหนือกลางใต้อีสานชาวประชาศรัทธาบุญ มหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทุกยุครัฐธรรมนูญนำไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่องรุ่งเรืองมา นาน
ประชาไทยล้วนตั้งขบวนนาพระยุหา เฉลิมพระเกียรติ72 พรรษา และหน้าพระองค์เอ
เชียเชชาย
๋ ย
เชชาย
มาอยู่เฮ อยู่โฮม
เชชาย
ศิลปินพื้นบ้านพากันประโลมถวายเดชพระวรชิรเกล้าพระเจ้าอยู่หัว
ชัยเชชาย
แสดงถวายถ่ายทอดเนื้อใต้ตลอดทายถิ่นสุนรวมใจของแผ่นดินทั่วถิ่นไทยทั่วถิ่นไทยทั่วพระเจ้าอยู่หัวมีแต่คนไทยเถิด คนไทยทูลโครงการงานสำเร็จ คนไทยประเทศได้ผลสำเร็จขอทวยเทพทั่วทิศให้พระองค์เกษมสำราญ ศิลปินภาคอีสาน ใต้ใหญ่น้อยขอเดินตามรอยพระภูมิบาลเพลงโคราชพื้นบ้านขอกราบเบื้องบาทพระผู้มี บุญ
ยกพระองค์ไว้อยู่ในที่สวงเธอไทยแด่ในหลวงดอกนาพระองค์ ราชการที่10เมื่อ คู่บัลลังก์ปรางทองงามพุทธผ่องดังปางทิพย์ปีเปรมเกษมสำราญมีแต่ที่สันที่เสิน ทุกคำพูดสุจริตถึงวิกฤตจะหนาวจะร้อนเอ่ยเพลงถวายพระพรขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระองค์ทรงพระเจริญทุกดำเนินก็จะรู้ลัวลักปักกะทู
ยังจะอาเรียวเสด็จไป ในสารทิศอย่าขุนจิตอุราท่านทุกยามเริกเบิกบานพระหทัยอย่าได้ระทม ปรางปราสาทราชวังเปิดพระที่นั่ง ชวนไปชมพระชนมายุยืนยิ่งเป็นมิ่งควรชาติตลอดไป เชียว
เสียงปรบมือกับการแสดงเพลงโคราชนะครับ